เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota vios นะครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยๆสีสันเงาฉ่ำรอบคันเลยรถปี 2005 ราคาเพียง 57,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับ เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้ภาษี 68 นู่นเลยนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน รถยังสวยครับสภาพนี้สุดคุ้ม บอดี้ดีครับไม่มีชนหนักรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบๆหน้าเดิมหลังเดิม ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับคันหน้าบางๆ สุดคุ้มครับราคามอไซค์57,000 บาทถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ภายในเบาะหนังฟูๆไม่ขาดไม่แฟบกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเกียร์ออโต้ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ